มีที่ดินว่างเปล่าแต่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ ปี 2563 ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอย่างไรคะ ไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับสบาย by biggy วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องที่ดินว่างเปล่า ในกรณีที่ดินว่างเปล่าเนี่ยมันก็จะมีข้อบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 มาตรา 9 บอกไว้ว่าผู้ที่ถือครองที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างณวันที่ 1 มกราคมของปีใดๆ เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าถ้าเราถือครองที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในปีพศใด ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมของปีนั้นเลยนะคะ เราจะต้องเป็นผู้มีหน้าที่ถูกประเมินและต้องชำระภาษี เรามาคิดกันว่าถ้าเรามีที่ดินว่างเปล่าอยู่1แปลง ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อาจจะปล่อยให้หญ้ารกอยู่หรืออาจจะถมไว้แล้วยังเป็นที่ว่างๆยังไม่ได้ทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในปี 2563 เนี่ยเราจะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอย่างไร เราไปดูกันนะคะ เรามาสมมุติกันค่ะ สมมุติว่าบิ๊กซื้อที่ดินมา1แปลง ซื้อมาณวันที่ 5 มีนาคม 2562 จำนวน 1 ไร่ 1 ไร่ก็คือ 400 ตารางวา ถูกไหมคะ เราซื้อมาตอนเดือนมีนา 62 เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าบิ๊กถือครองปี 2562 คืออยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2562 นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ผู้ประเมินภาษีเขาก็จะประเมินมาที่บิ๊กซึ่งเป็นผู้ถือครองในปี 62 เวลาประเมินเนี่ยเขาจะประเมินกันอย่างไร แล้วเขาจะคิดภาษีออกมาแล้วเป็นตัวภาษีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ค่ะ ในกรณีที่เราตั้งสมมุติกันนะคะ คือซื้อที่ดินเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2562 เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าได้ถือครองที่ดินแปลงนี้ในปี 2562 เมื่อถือครองที่ดินในปี 2562 เจ้าพนักงานประเมินของท้องถิ่นเขาก็จะประเมินมาที่เราค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้ถือครองที่ดินแปลงนี้ในปี 62 เรามาดูกันว่าซื้อที่ดินมา 1 ไร่ 1 ไร่เนี่ยลักษณะการทำประโยชน์ของเราก็คือเราปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า 1 ไร่คิดเป็นเนื้อที่ดิน 400 ตารางวาค่ะ ราคาประเมินสมมุติให้อยู่ที่ 5,000 บาท ตารางวาละ 5,000 บาท 400 ตารางวาคิดเป็นราคาประเมิน 2 ล้านบาทค่ะ 2 ล้านบาท เวลาเรามาคิดภาษีเราก็มาดูอัตราภาษีกัน อัตราภาษีเนี่ยในกรณีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะ อัตราภาษีตั้งแต่ 0 บาทถึง 50 ล้านบาท อัตราภาษีอยู่ที่ 0.3% เพราะฉะนั้นราคาประเมินที่ดินแปลงนี้คือ 2 ล้านบาท คิดภาษี 0.3% เป็นภาษีเท่ากับ 6,000 บาทค่ะ ทีนี้เรามีส่วนลดตามพระราชกฤษฎีกาลงวันที่ 10 มิถุนายน 2563 โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน 2563 โดยลดให้ในอัตราร้อยละ 90 ของภาษีที่คำนวณได้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้คำนวณภาษีได้เท่ากับ 6,000 บาท 6,000 บาทลดไป 90% ก็คือ 5,400 บาท เพราะฉะนั้นในปี 2562 เขาจะประเมินภาษีเรามาที่ 600 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องชำระภาษี 600 บาท โดยปกติแล้วตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2512 บอกว่าจะต้องชำระภายในเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี แต่ปีนี้ได้มีการขยายเวลาออกมาให้ชำระภาษีภายในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2563 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีนี้ เราก็ ไปชำระภาษีแค่ 600 บาทเท่านั้นเอง เพราะว่าเราได้รับส่วนลดตามพระราชกฤษฎีกาไปแล้ว 5,400 บาท อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่เราถือครองที่ดินว่างเปล่าสักแปลงนึงเนี่ย ถ้าไม่มีส่วนลดตามพระราชกฤษฎีกาในปี 63 นี้ เราก็ต้องเสียภาษีเยอะเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าบิ๊กจะหาวิธีว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ แล้วจะเสียภาษีน้อยลงไหม น้อยลงแค่ไหน เราควรจะใช้ประโยชน์อย่างไร การเสียภาษีในที่ดินแปลงนี้จะได้ลดลง เดี๋ยวเราจะหาวิธีมาแล้วมาคุยกันในคลิปหน้าค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงการชำระภาษีของปี 2563 แล้วนะคะ ท่านใดที่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินพทศ6พทศ7ก็นำเอกสารไปติดต่อขอชำระภาษีที่เทศบาลอบต. หรือสำนักงานเขตได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้รับหนังสือแจ้ง ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะคะ ทรัพย์สินอยู่เขตไหนท่านก็ติดต่อที่เขตนั้นเลยค่ะ เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะคะ เพราะถ้าหมดกำหนดนี้อาจจะมีในส่วนของเบี้ยปรับเงินเพิ่ม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาหาวิธีการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เสียภาษีน้อยลงกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สบายบาย biggy สวัสดีค่ะ